ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยเสียงชัดมากเลยอ่ะ เมื่อมี iPhone 17 Pro Max ใช่หรอ17 Pro Max เฮ้ย นี่ กดในตะกร้า TikTok นี่เหลืองๆ ตอนนี้คือเคสตามในห้างหรือว่าร้านอ่ะ คือมันมีให้เลือกน้อยมาก คือมีแบบมันไม่ปิดตรงเนี้ย ไม่ปิดตรงเนี้ยพี่นุก็เลยอยากว่าให้มันปิดให้หมดก็เลยกดสั่งในตะกร้ามา นี่นะครับ ราคา1ใบแดงนิดๆอ่ะ เออ นี่โหแบบตัวจริงมันออกมาแล้ว นี่คือที่อยากได้อ่ะ คือตอนแรกมันมีเคสใสๆแล้วมันแบบไม่คุมตรงนี้ไง กลัวตรงนี้มันเป็นรอยก็เลยสั่งมาแบบคุมหมดเลยนี่ แบบมี MagSafe ด้วย ใส่แล้วมันก็แบบปลอดภัยไงเนี่ย นี่ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ด้านข้างเป็นอย่างนี้ครับ หูยแบบเนียนว่ะไม่น่าเชื่อว่าอันละร้อยมันได้งานขนาดนี้เหรอวะ ใครมี iPhone 17 Pro Max คือต้องกดแล้วอุ้ยดูมันเงาๆนะแบบ งานดูพรีเมียมว่ะ แล้วมันก็มีสองแบบเหมือนคล้ายๆว่าไม่ใช่สีเดียวอ่ะ เป็น two-tone เนาะ อันนี้เป็น power bank แบบ MagSafe นะ มาดูนะว่า เฮ้ย นี่เป็นไง ใช้ได้ด้วย อยากจะซื้อแพงๆก็ไปซื้อในห้างเอา ของดีราคาถูกมีในตะกร้านี่